สวัสดีครับ ก็พบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของอาคลิปเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ รวมถึงแนวข้อสอบ และที่สำคัญอีกหนึ่งประการก็คือเรื่องของอาข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวัน มาพูดคุยให้กับทุกท่านได้รับทราบกันสำหรับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยในวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสความสนใจของทุกๆคน นั่นก็คือเรื่องอาภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แล้วก็ในส่วนของประเด็นที่จะนำมาพูดคุยลึกลงไป นั่นก็คือเรื่องการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐบาล ซึ่งหลายท่านก็คงจะรับทราบมาในส่วนหนึ่งแล้วว่า รัฐบาลจะช่วยเหลือเป็นเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาท รวมแล้ว สาม เดือนนะครับ ก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หลายคนเกิดข้อสงสัยว่าในส่วนของผู้ที่มีบัตรคนจน สามารถที่จะได้รับเงินเยียวยาตรงนี้หรือไม่ สำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็ไปหารวบรวมหาข้อมูลข่าวสารมานะครับ ก็สรุปได้สั้นๆว่าในการช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับ กลุ่มที่จะได้ก็คือเป็นกลุ่มที่เข้าเงื่อนไข สาม ประการ เงื่อนไขประการแรกก็คือ เป็นกลุ่มของผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง และผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ แล้วก็เงื่อนไขประการที่สองก็คือผู้ที่อยู่นอกเหนือระบบของประกันสังคม ในส่วนของเงื่อนไขประการที่สามก็คือการเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขสามประการจะไม่มีการกล่าวถึงกรณีของบุคคลซึ่งเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าในส่วนของผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ ฟันตรงว่าสามารถที่จะลงทะเบียนได้ แต่ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาในส่วนของ ห้าพัน บาทหรือไม่ ตรงนี้ก็จะต้องไปดูว่าท่านเข้าเงื่อนไขสามประการที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นหรือไม่ ถ้าท่านได้เงื่อนไขตรงนี้ ท่านก็สามารถที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับ โดยตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็รัฐบาลได้ประกาศออกมาว่ามันจะมีคนประมาณ สามล้านคนนะครับ แต่ตอนหลังก็ผมก็ไปติดตามข่าวนะครับ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะกำหนดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จริง แต่ไม่มีการกำหนดว่าการช่วยเหลือตรงนี้นะครับ จะหมด เวลาลงเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะทยอยทยอยไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ซึ่งผมได้ชี้แจงรายละเอียดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สบายใจว่าถึงแม้ท่านจะมีบัตรสวัสดิการคนจน ท่านก็ได้รับเงินเยียวยา ถ้าเกิดท่านเข้าเงื่อนไข สาม ประการ ฟันธงนะครับ ก็ชมคลิปนี้แล้ว นะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อ คนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้ติด เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ